สวัสดีครับช่องทายตามดาวนะครับ คลิปนี้จะมาเสนอ ลัคนาธนูนะครับ เป็นการทำนายดาวจร ของเดือนพฤศจิกายนนะครับดาวที่สมผุดบนกระดานเนี้ย สมผุดณวันที่1พฤศจิกายนเหมือนกันนะครับ มาว่ากัน ลัคนาราศีธนูเนี่ย นะฮะดาวประจำตัวท่านคือดาวพฤหัส ทีนี้ ท่านคนไหนก็แล้วแต่ที่เกิดในราศีที่มีดาวเขาเรียกว่าดาวใหญ่ฮะเช่นธนูมังกรกุม เป็นดาวปี ท่านอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นเป็นปีแหละและอันนี้เป็นการทำนายจรประจำเดือนนะฮะ ก็อยู่ตรงนั้นอ่ะอย่างเช่นดาวเสาร์เนี่ยนะฮะสมมติเสาร์เนี่ยทายมังกรทายมา2ปีก็อยู่อย่างเงี้ยนะครับแต่จะมีเรื่องราวจากดาวอื่นเข้ามากระทบทำให้เกิดความ เปลี่ยนแปลงออกไปนะอย่างเช่น ธนูตอนนี้ พฤหัสท่านเนี่ยอยู่ในราศีมีนเป็นภพที่4ภพพันธุนะฮะ ตนุรักษ์ไปอยู่พันธุ ยังไงก็ถ่ายดีนะฮะยังไงก็ถ่ายดีเพราะอะไรฮะ ไปสู่ในภพที่ดีไงนะฮะและเป็นเกษตรด้วย ตำแหน่งเป็นปทุมเกณฑ์อีกต่างหากนะฮะพฤหัส4ทรงศักดิ์แช่มช้อยเห็นไหมดีงามปทุมเกณฑ์นะฮะ ดีทั้งปีไหมดีทั้งปีนะฮะยังไงก็ดีทั้งปี อาจ จะมีข้อแม้ตรงที่ว่าทักษะมาจับเป็นอย่างไรนะฮะเกิดทักษะมา เป็นสีคูณ2เข้าไปฮะความดีงามในปีนี้เรียกว่าสุดๆนะฮะไม่มีดีกว่าแล้วเขาเรียกว่า12ปีไม่มีดีกว่านี้อีกแล้วฮะเพราะว่าใน12ปีอ่ะพระรหัสเนี่ยจะมาอยู่ที่ราศีมีน1ครั้งเท่านั้นเองนะฮะแล้วก็เป็นพระรหัส4แค่12ปีแค่ครั้งเดียว แล้วถ้าท่านใดโชควาสนาดีได้เป็นเขาเรียกว่าทักษะมาเป็นสีด้วยเนี่ย เป็นเดชด้วยเป็นสีด้วยอย่างเงี้ย โอ้โห เต็มเหนียวเลยเรียกว่าดีคูณ2เลย แต่บางคนเนี่ยทักษะมาเขาเรียกว่ามาเป็น กาลกินี ดีไหมพระรหัส4ก็คือพระรหัส4ยังไงต้องทายดีแต่มีข้อแม้อะไรร้ายๆแอบซ่อนอยู่ประมาณนั้นเอง นะฮะทีนี้ ราศีธนูตัวเองไปอยู่พระรหัส พฤหัสเป็นดาวพฤหัสเนี่ยไปอยู่ที่พันธุเนี่ย ข้องเกี่ยวกับบ้านที่ดินรถยนต์และครอบครัวแล้วก็พ่อแม่อันนี้เป็นดาวปีเลยถ่ายเป็นปีก็ต้องถ่ายอย่างเงี้ยเหมือนเดิมนะฮะ ช่วงเนี้ยยังไงก็ดีมาดูดาวอื่นกัน การเงินเป็นเกษตรอีกธนูเนี่ยนะฮะ เรียกว่า เป็นปีทอง ก็ได้เพราะว่าการเงินคุณก็คือดาวเสาร์ เป็นอะไรเป็นเกษตราธิบดีอีก เป็นเกษตราธิบดีนะฮะแต่เสาก็คือเสาอะไม่เหมือนดาวอื่น เสาเนี่ยนะฮะจะไปทับตรงไหนก็ช่างแม้กระทั่งมาทับบ้านตัวเองเนี่ย เสาเนี่ยเขาเรียกว่าดาวเคร่งเครียด ยังไง คุณช่วงนี้ ยังไงก็ต้องเครียดเกี่ยวกับการเงินนะ เสาอยู่ตรงนี้ไม่ใช่ไม่เครียดนะเครียดเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองเหมือนกันนี่คือผลเสียของดาวเสาร์ นะฮะส่วนผลดีอะเสาเป็นเกษตรการเงินก็มั่นคงหน่อยในช่วง2 ปีครึ่งเนี่ย เงินทองรู้สึกว่าจะนิ่ง ไม่ค่อย มีบางเดือนเท่านั้นอะที่มีอะไรมากระทบให้เกิดเรื่องราวบ้างธรรมดาฮะ นะครับ ยังไงก็ต้องมีฮะเล็กๆน้อยๆแต่พื้นฐานของการเงินของธนูเนี่ย ก็ดีมา2 ปีแล้วด้วยซ้ำนะฮะดีมา2 ปีแล้วด้วยซ้ำไปนะฮะและเดือนนี้ก็ยังดีอยู่นะฮะอยู่ที่ว่าอีกอะ ทักษะคุณน่ะมาเป็นอย่างไรถ้าเป็นสี อันนี้เงินดีสุดๆเหมือนพระรหัสอะนะฮะ ถ้าเป็นเดชก็ดีมากๆเหมือนกันดีพอๆกับสีอะนะฮะ แต่ถ้าเป็นกาลกินีอันนี้เดือดร้อนเรื่องเงินละ อันนี้เดือดร้อนเรื่องเงินละนะฮะเท่ากับว่าถ้าปีนี้ใครธนูใครมีพระเสาร์เป็นการเงินพระเสาร์เป็นกาลกินี ไม่สมหวังด้านการเงินเดือดร้อนด้านการเงินมักจะเป็นอย่างเงี้ยนะมักจะเป็นอย่างเงี้ยนะฮะ ทีนี้ ราศีกุมเนี่ยสหัชชะเนี่ยเป็นยังไง สหัชชะเนี่ยไปอยู่ ในภพปุตตะนะฮะ สหัชชะคือสังคมเพื่อนฝูง ญาติพี่น้อง นะฮะในช่วงที่ราหูอยู่ตรงนี้ปีครึ่งเนี่ยตั้งแต่มีนา65ถึงตุลา66เนี่ย อาจมีเกณฑ์ได้เพื่อนใหม่นะ มีเกณฑ์ได้เพื่อนใหม่ นะครับ มีเกณฑ์ ที่จะได้อยู่ในสังคมใหม่ๆตัวเองเนี่ยอย่างที่เคยบอกอะตัวเองไปอยู่ในพันธุ มีโอกาสได้บ้านได้รถใหม่เลยนะ มีธนูเนี่ยนะฮะ แต่ให้เรื่องของบ้านเนี่ยน้ำหนักมากกว่ารถ อาจจะได้บ้านใหม่เพราะอะไรเพราะราหูอยู่ตรงนี้อาจได้สังคมใหม่ๆอาจได้เพื่อนบ้าน สาชะไงเพื่อนไอ้คำว่าเพื่อนเนี่ยไม่ใช่เพื่อนเฉยๆเพื่อนบ้านก็เพื่อนเหมือนกัน นะสังคมสิ่งแวดล้อมใหม่ๆได้เพื่อนใหม่ ได้เพื่อนบ้านใหม่ ได้สิ่งแวดล้อมใหม่ๆได้บ้านใหม่ก่อนไงก็จะเกิดสิ่งแวดล้อมใหม่ๆเพื่อนบ้านใหม่ๆตามมา ตังเป็นเกษตรไงมีตังซื้อบ้าน ได้เพื่อนบ้านใหม่นะฮะอยู่ที่ว่าตรงไหนอ่ะ <laughs> นะฮะเป็นกาลีหรือเปล่านะฮะ ถ้าราหูกาลีนะฮะราหูกาลีอันนี้ย้ายไปเจอคุณป้าข้างบ้านอะไรเงี้ยอันนั้นช่วยไม่ได้ถือว่าเป็นวิบากกรรมหน่อยละเหนื่อยหน่อยเหนื่อยหน่อยนะฮะ เขาเรียกว่าข้างบ้านให้โทษอะอะไรประมาณเนี้ยนะฮะข้างบ้านให้โทษประมาณอย่างเงี้ยฮะราศีธนูเพราะนี่เป็นดาวปีเคยถ่ายแล้วเนาะแต่ทีนี้อันดับแรกเลยดาวเดือนบ้างแล้ว กลับมาดาวเดือนบ้างแล้ว ตอนนี้เกตทับลัก เกตนี่เขาเรียกว่าเหมือนกับ ดาวศาสนาก็ได้นะ อาจจะชอบเข้าวัดเข้าวา ชอบทำบุญอะไรอย่างเงี้ยในช่วงที่เกตอยู่ตรงเนี้ย ประมาณอย่างเงี้ยหรือ เกตเขาเรียกว่าดาวไม่ค่อยนิ่งอะฮะ รู้สึกว่าตัวเองอะมีอะไรให้ทำมากขึ้นกว่าเดิมไหมอะเกตเหมือนกับมาสะบัดอะมาให้เรียกว่าไม่นิ่งอะอยู่ไม่นิ่งก็ได้เกตทับลักเนี่ยอยู่เริ่มไม่ค่อยนิ่งแล้ว นะฮะอยู่ไม่ค่อยนิ่งแล้วมีนู่นมีนี่ให้ทำรู้สึกว่ามีกิจกรรมเยอะจังช่วงนี้ ทำนู่นทำนี่นั่นอะไรเต็มไปหมดเลยนะฮะบางคนก็ชอบเข้าวัด บางคนก็ทำอะไรเรียกว่าแบบว่า อยู่ไม่สุขอ่ะ หากิจกรรมอยู่เรื่อยนะบางคนก็คิดนอกกรอบในช่วงนี้เกตมาทับไงคิดนอกกรอบไม่เหมือนชาวบ้านเขาคิดต่าง นะฮะ เหมือนเขาคิดแค่ อยู่ประมาณเนี้ยแต่เราอะคือไม่ได้คิดหมายถึงว่ายังไงอะไม่ได้คิดไปหักล้างอะไรเขานะคิดเกินเขาไปหน่อยนึงอะ เกตอะเหมือนกับคิดเกินเขาไปหน่อยนึงอะผมไม่รู้จะอธิบายยังไงมันเหมือนกับว่าเขาคิดถึงสีแดงเงี้ย อันเงี้ยเขาคิดถึงสีแดงธรรมดาของคุณเนี่ยต้องคิดเป็นแดงเข้มอะไรเงี้ยให้มันจะ เกินเข้าไปสักนิดนึงอ่ะเกตเนี่ยจะเป็นลักษณะอย่างนั้นนะฮะ ทีนี้ มาดู อังคารก่อนอังคารมาจากอะไรอังคารอันดับแรกมาจากปุตตะก่อน นะฮะ ปุตตะ มาสู่ปัตตนิ อุ้ยปุตตะมาปัตตนิเฮ้ยเล็งรักด้วยวายนะฮะปุตตะ อะไรใหม่ๆฮะความรักใหม่ๆครับความรักใหม่ๆนะฮะมาสู่ภพ ปัตตนิ คู่ครอง คู่หุ้นส่วนคู่สัญญา ง่ายๆเลย ตรงเนี้ยเขาไม่ได้มาอยู่พฤศจิกานะเขาอยู่มาตั้งแต่ตุลาแล้วนะฮะ อาจจะมีเขาโครงตั้งแต่ตุลาแล้วด้วยซ้ำไปนะฮะธนูอ่ะมีเขาโครงตั้งแต่ตุลาด้วยแล้วนะฮะไปจนถึง16พฤศจิกาเลยนะที่เขาจะย้ายไปอยู่พฤษภนะฮะ ทีนี้อังคารอยู่ตรงเนี้ยเล็งลัคนาเนี่ยปุตตะ มาสู่ปัตตนิเล็งลัก อาจจะมีคู่ใหม่ๆเข้ามาในชีวิตก็ได้มาเล็งแล้วไงเล็งแล้วเอาเรื่องเอาราวแล้วทีนี้ นะฮะ เรื่องของคนรักจะเข้ามาเล็งแล้วนะฮะมีเกณฑ์มากเลย ถ้าเป็นทำงานล่ะ มีคู่ครองมีคู่หุ้นส่วนคู่ค้าลูกค้าเข้ามาเล็งแล้ว แสดงว่าธนูช่วงนี้เรื่องความรักละเข้ามาแน่ละนะฮะความรักมาแน่ ถ้าเรื่องทำงานก็อาจจะได้ร่วมหุ้นกับใครแน่ๆอาจจะได้ประสานงานกับใครแน่ๆน่าจะเป็นอย่างนั้นประมาณแถวๆนั้นมีเกณฑ์ค่อนข้างจะสูงทีเดียวที่จะเกิดขึ้นแบบนี้นะฮะอังคารไม่ได้เดินทุกเดือนนะฮะปีหนึ่งไม่ใช่ว่าทุกปีต้องมาอยู่ตรงนี้นะเขา รอบหนึ่งของเขาอ่ะประมาณ2ปีนะอังคารน่ะ นะฮะถือว่านานๆมาทีเหมือนกันนะนานๆจะมาเล็งนะฮะ มีความรักใหม่ๆมาเล็ง มีความรักใหม่ๆมาเล็ง นะฮะ อาจจะมี อีกอย่างหนึ่งอาจได้บุตรได้หลานใหม่ๆเข้ามาในตระกูลด้วยนะบอกให้มีเพราะว่าปุตตะคือบุตรบริวารด้วยอย่าลืม อาจได้ลูกอาจได้หลานเข้ามาเชยชมในช่วงนี้ก็ได้ นะอาจจะเป็นอย่างนั้นก็ได้ อาจจะมีคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาคู่ค้า เข้ามาในชีวิตช่วงนี้ก็ได้ ก็ได้เนี่ย ธนูเนี่ยเป็นราศี ที่ผมชอบมากนะเพราะว่าผมว่ามันเจ๋งอะนะ ช่วงนี้เขาเจ๋งมากเลยอ่ะเขาดีอ่ะผมว่าเขาดีอ่ะนะฮะเขาดีดีผมว่าดีนะฮะ อ่ะมาดู ดาวศุกร์ก่อน เดี๋ยวอังคารยังมาอีกภพเรือนหนึ่งก็คือที่พิจิกเนาะ วินาศ เนี่ยถ้ามารวมกับตรงเนี้ย อาจได้รักใหม่ๆที่มาจากทางไกล อาจจะได้คู่หุ้นส่วนคู่สัญญาที่อยู่ทางไกล นะฮะ อาจจะ ได้ลูกค้าที่อยู่ทางไกลหรือ อาจได้คู่ที่หลบๆซ่อนๆ <laughs> คู่ที่อยู่เบื้องหลังมันทายได้ไงทายได้ก็ต้องทายอ่ะต้องทายให้หมดสิต้องทายให้หมดนะฮะอาจมีคู่ ที่แอบแอบ หรืออาจจะมีคู่แอบแอบจะคิดจะมีคู่แอบแอบในช่วงนี้เข้ามาหรือเปล่าอะไรเงี้ย ช่วงนี้ มีคู่ใหม่เข้ามาแล้วต้องแอบต้องหลบต้องซ่อนหรือเปล่า หรือ มีคู่ค้าใหม่ๆเข้ามาแบบว่าเข้ามาเบื้องหลังอ่ะ นะ ฮะเข้ามาแบบไม่อาจจะมีคู่ค้าที่แบบไม่เปิดเผยเข้ามาหาอะไรเงี้ย มีคู่ค้าที่ไม่เปิดเผยเข้ามาหาก็ได้นะ ธนูช่วงนี้นะฮะคำทำนายจะเป็นอยู่แถวๆนี้แหละนะครับเพราะว่าภพเรือนหนึ่งอ่ะมีคำหลายคำทำนาย เราก็ต้องทำนายหลายๆคำจะไปยกอย่างเดียว ไม่ได้มันตรงไหมมันตรงแค่คนส่วนนึกนิดนึงเพราะว่า มันมีอีกตั้งหลายคำทำนายซึ่งแต่ละคน จะอยู่ในหัวข้อนี้แหละไม่ออกไปไหนหรอกแต่บางคนก็ความหมายหนึ่งความหมายหนึ่งแต่ต้องอยู่ในหัวข้อนี้ประมาณอย่างนั้น1คนก็1เรื่องอะฮะ10คน100คนก็10เรื่อง100เรื่องว่ากันไป แต่อย่างไรต้องอยู่ในกติกานี้แหละ นะฮะ ทีนี้ มาดูดาวอาทิตย์ก่อนนะ อาทิตย์มาจากอะไรราศีสิงห์สิงห์เป็นอะไรเอ่ย สิงห์คือสุภะครับ นะฮะ สุภะ มาลาภะสุภะคือครรลองชีวิตความสำเร็จการใช้ชีวิตต่างถิ่นแดนไกล อาจจะมีลาภผลจะอ้าวเฮ้ย ปะกี้ว่าอะไรนะ จะมีคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาที่มาจากทางไกลป่ะ คุ้นๆนะฮะใช่แล้วลาภผลเนี่ย นะฮะลาภผลเนี่ย เดี๋ยวที่ลาภผลเนี่ยมีอาทิตย์มาอยู่อาทิตย์คืออะไร อาทิตย์คือสุภะ ทางไกลมีลาภผลจากทางไกลเข้ามานี่ อาทิตย์มายืนยันอังคารสักนิดนึงนะฮะช่วงนี้ ถ้าคุณไปติดต่อประสานงานอะไรกับทางไกลนะฮะอาจจะได้ลาภผลเข้ามานะฮะ อาจจะได้ลาภผลเข้ามานะฮะอาจจะได้ลาภผลเข้ามาในช่วงนี้เพราะว่า สุภะมาสู่ลาภะแล้วนะฮะลาภะคือลาภผลสุภะคือครรลองชีวิตอ่ะการใช้ชีวิตช่วงนี้จะมีลาภมีผล จะมีลาภมีผลนี่ นะฮะ ดาวศุกร์ล่ะดาวพุธล่ะ นะฮะพุธคืออะไร พุธคือกรรมะกรรมะคือการกระทำการงานการกระทำนะฮะกรรมะมาสู่ลาภะ ดีนะฮะกรรมะมาสู่ลาภะนะฮะลาภผลที่ดีนะฮะแสดงว่า คุณจะกระทำอะไรบางอย่าง แล้วเกิดลาภเกิดผลในช่วงนี้ช่วงนี้ราศีธนูมีเกณฑ์ได้ลาภผลค่อนข้างดี ดีมากด้วยดีมากด้วยนะฮะ กัมมะมาลาภะ ทำอะไรเป็นลาภเป็นผลไปหมดลาภผลก็มายืนยันและ ลาภะเจ้าเรือนเขาอยู่นี่ไม่ได้ไปไหนเลยฉันอยู่ตรงนี้ <laughs> ฉันอยู่ตรงนี้ เป็นเกษตรแสดงว่ายืนยันครับเกษตรดาวพุธมายืนยันศุกร์มายืนยันเองผมมายืนยันเองนะฮะผมมายืนยันเองว่า ได้แน่ๆ <laughs> พุธมาศุกร์มายืนยันแล้วนะฮะกัมมะลาภะนะฮะ สะสุภะลาภะเกิดความสำเร็จด้านลาภด้านผล ทีนี้เมื่อกี้ลืมทายอังคารไปอยู่ที่มิถุนเนี่ย นะฮะ มิถุนเนี่ยก็คือดาวพุธนะฮะคู่ครองคู่ส่วนคู่สัญญามาลาภะแสดงว่ายืนยันอีกข้อหนึ่งก็ได้ คุณกำลังจะติดต่อ คู่หุ้นส่วนคู่สัญญาในตอนนี้ จะได้ลาภได้ผล นะฮะ คู่สัญญาที่จะติดต่อ ช่วงนี้ จะได้ลาภได้ผล นะฮะจะได้ลาภได้ผลค่อนข้างจะแน่นอนหน่อย นะฮะเพราะว่าพระศุกร์ พระศุกร์เป็นเกษตรนะช่วงนี้ทำอะไร มักจะสำเร็จและได้ลาภได้ผลในเดือนพฤศจิกายนเนี่ย หรืออาจจะตั้งแต่20ตุลา มาแล้วก็ได้เพราะว่าเขาอยู่ตรงนี้มาตั้งแต่แถวแถว20ตุลาแล้ว อาจเกิดลาภเกิดผลแต่บางคนก็อาจจะมาเกิดในช่วงพฤศจิกาก็ได้นะฮะมันไม่มีเส้นแบ่งเขตว่าวันที่เท่านั้นถึงวันที่เท่านี้มันเป็นประมาณการบางทีมันอาจจะก่อนนิดนึงหรือหลังไปนิดนึง <coughs> นะฮะก็ได้ <coughs> นะฮะก็ได้ก็เป็นอย่างนั้นนะครับ เกณฑ์ดีนะธนูนะฮะ ทายแล้วเกณฑ์ดี ทีนี้ จะให้ธนูทุกคนเป็นอย่างนี้นี่พูดทุกคลิปอ่ะมันไม่ได้ อ้าวแล้วทายมาได้ยังไง ทายมาได้เพราะว่าดาวจรเป็นอย่างนี้ก็ทายอย่างนี้ตามดาวจร ดาวจรเป็นอย่างเงี้ยเราทายอย่างนี้ทีนี้แล้วทำไมไม่เหมือนกันมันต้องมีเหตุผลให้เขาฟังผมมีเหตุผลอธิบายให้หนึ่ง <coughs> ทักษะต้องมาประกอบเพื่อยืนยันว่าแน่นะ แน่นะ นะฮะ อ่ะเรามาลงทักษะเล่นๆกันดูก่อน เช่น อังคาร เป็นกาลกินีบ้างสมมุติอังคารเป็นกาลกินี นะฮะปุตตะเป็นกาลกินีมาสู่ ปัตตนินะฮะ ไอเรื่องอะไรใหม่ๆการติดต่อใหม่ๆความรักใหม่ๆเป็นกาลกินี มันคือความรักที่ไม่ดีงาม นะฮะ การลงทุนอะไรใหม่ๆเกิดความไม่ดีงามขึ้นมาสู่ปัตตนิ <coughs> การลงทุนใหม่ๆร่วมกับหุ้นส่วนไม่ดีงามแล้ว ไม่ดีงามแล้วและถ้าเรื่องเป็นเรื่องของความรักล่ะ ไอ้คนใหม่ๆที่เข้ามาตอนนี้สร้างปัญหาละ สร้างปัญหาละนะฮะที่ อาจจะเป็นความรักใหม่ก็เลยสร้างปัญหาอาจจะเป็นการลงทุนใหม่ๆก็สร้างปัญหาเพราะอะไรเขาเป็นกาลกินีและ ที่เรือนนี้ มีกาลกินีสถิตอยู่ ดาวพุธเขาไม่ได้อยู่บ้านหรอกแต่ที่บ้านเป็นกาลีตัวเองโดนไหมตัวเองโดนด้วย ตัวเองโดนด้วยนะฮะเท่ากับปัตตนิที่มาอยู่ตรงลาภผลปัตตนิมาสู่ลาภผลที่ทายดีอ่ะ พอกาลกินีสถิตอังคารปุ๊บอันนี้เขาคือติดตัวมาด้วยอ่ะที่บ้านอ่ะที่บ้านมีเชื้อไงติดมาด้วยเท่ากับว่าที่พบตรงเนี้ย ก็มาเดือดร้อนที่ ลาภผลด้วย นะฮะ ไอ้ที่บอกว่า คู่หุ้นส่วนคู่สัญญานำลาภผลมาให้อ่ะ อาจจะเป็นทุกขลาภละทีนี้ เป็นทุกขลาภ นะฮะ ทุกขลาภคือลาภที่ได้มาแล้ว ต้องคืน หรือกังวลใจหรือ เสียหายอะไร ที่ได้มาแล้วเสียหายเขาว่าเป็นทุกขลาภได้มาแล้วเสียหายเช่น อย่างสมมุติก็ได้ไปกู้ธนาคารเราก็ต้องพอกู้มาแล้วเอาเงินมาเนี่ยเราก็ต้องเอาไปคืนเขาพร้อมดอกเบี้ยอันนั้นก็ถือว่าเรียกว่าทุกขลาภเหมือนกันหรือได้มาแล้วไม่สบายใจร้อนใจ นั่นก็เป็นทุกขลาภแทนที่ได้มาแล้วมีความสุขกับไม่มีความสุขก็เป็นหนึ่งในทุกขลาภมีเยอะฮะความหมายเขามีเยอะแต่ละคนไม่เหมือนกัน นะฮะหนึ่งคนก็หนึ่งเรื่องอะนะฮะหนึ่งคนก็หนึ่งเรื่องมันจะไม่เหมือนกันเนี่ยประมาณนี้อ่ะเป็นสี อังคารเป็นสี ปุตตะเป็นสีมาสู่ปัตตนิไอ้คู่ครองที่มาใหม่เนี่ยหวานชื่นแน่นอนเลย นะเป็นสีดีงามพระรามแปดเลยทีนี้นะฮะ ถ้าเป็นเรื่องการค้าล่ะไอ้คู่หุ้นส่วนคู่ค้าที่เข้ามาใหม่อ่ะ ให้ผลประโยชน์เต็มๆเลยแก่ดวงชะตาเนี่ยเห็นไหมใส่ทักษะตูมคำทำนายเพี้ยนและแต่เพี้ยนอย่างไรต้องอยู่ในหัวข้อเดิมนะ ไม่ใช่ว่าไปมั่วเพี้ยนไม่ได้เขามีหัวข้ออยู่ของเขานะฮะมั่วไม่ได้นะมั่วไม่ได้นะบอกก่อน ไม่ใช่อยากทายอะไรก็ทายนะฮะจะต้อง อยู่ในเรื่องของตรงนี้ เอาดีเข้ามาเอาร้ายเข้ามามันจะเพี้ยนไปอย่างนี้นะฮะประมาณนี้ถึงบอกไงว่า ธนูทุกคนจะไม่เหมือนกันเพราะมันมีทักษา และเหนือสิ่งอื่นใดสำคัญกว่าทักษะคือดาวเดิมครับ คือดาวเดิม นะคือดาวเดิมเพราะอะไรเพราะแต่ละคนเกิดมาจะมีดาวเดิมอยู่เนี่ย12ใน12ราศีเนี่ยไม่รู้ว่าใครมีอะไรอยู่ตำแหน่งไหน หากอังคารนี้สมมุตินะตัวอื่นก็เหมือนกันนะแต่นี่สมมุติแค่ดวงเดียวหากอังคารนี้ ไปสัมพันธ์กับคู่ศัตรูเขาให้ เช่นดาวเสาร์ เช่นดาวเสาร์นะเป็นคู่ศัตรู นะฮะก็จะทำให้คำทำนายนี้เปลี่ยนออกไปเช่น อังคารเนี่ย เป็น ปัตตานีแล้วกันอย่างเดียวแล้วกันเป็นปัตตานี ใหม่ๆที่เข้ามาเนี่ย แล้วมีดาวเสาร์ส่งกระแสถึงอังคารเนี่ย เท่ากับว่า คุณจะมีคู่รักใหม่ๆเข้ามาแต่ต้องเสียเงินเสียทองให้กับคู่รัก หรือคู่หุ้นส่วนคู่สัญญาที่เข้ามาเนี่ย จะเข้ามาเบียดเบียนการเงินของคุณ เพราะอะไรอ่ะอังคารเสาร์ไม่ถูกกันเสาร์เป็นการเงินไงก็เบียนเขาให้สิเหลืออะไรอ่ะเดือดร้อนไหมเดือดร้อนแน่ ยังไม่ลงทักษาเลยลงทักษาเพื่อ อาจจะเบียนแล้วให้ถ้าเป็นกาลีหนักหนาสาหัสละทีนี้ทายเสียแบบว่าเสียหายเยอะเลยเสียหายเยอะๆเลยเสียหายแบบเยอะๆเลยเพราะว่าอะไร ตัวเองก็เบียนอยู่แล้วด้วยดาวนะศัตรูคู่อาฆาตเนี่ย แถมทักษายังมาร้ายอีกอันนี้ดูไม่จืดนะฮะอันนี้ดูไม่จืดเนี่ยครับประมาณนี้ถึงบอกว่า แต่ละคนไม่เหมือนกันเพราะหนึ่งทักษะแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันสองดาวเดิมคนก็ไม่เหมือนกัน และเวลาทายต้องทายด้วยทักษะและดาวเดิมประกอบนะครับไม่ใช่จะเอาเรียกว่า เอาดาวจรมาดูแล้วก็ทายอันนี้คือผมทายอย่างนี้เพราะว่าผมไม่มีตรงนั้นเข้ามาไงผมก็เลย เรียกว่าเป็นแนวทางประจำเดือนพฤศจิกายนเท่านั้นเอง นะไม่กล้าบอกว่าแน่นอนตรงเป๊ะ พูดไม่ได้ฮะดาวเดิมก็ไม่มีทักษะก็ไม่มีแต่ สมมุติว่าใคร เป็นอย่างที่ผมทำนายเนี่ย สาเหตุมันมีหนึ่ง อังคารเนี่ยคุณไม่เสียคุณอาจจะไม่เป็นสีหรอกแต่คุณไม่ได้เป็นกาลีคุณอาจจะเป็นอายุบริวารเป็นอะไรที่พื้นๆไม่ดีมาก ไม่เสียเรียกว่าทักษะกลางๆและไม่มีดาวร้ายมาสัมพันธ์ ไม่มีดาวร้ายมาสัมพันธ์อังคารนี้ก็น่าจะเป็นประมาณที่ผมทำนายนี่แหละ มันจะอยู่แถวๆนี้แหละ นะฮะเพราะไม่มีอะไรมาสัมพันธ์เขาดาวจรนั้นก็ทำงานเต็มที่ แน่ไม่มีตัวแปรพูดง่ายๆไม่มีตัวแปรฮะมันก็ทำงานอยู่ประมาณนี้นะถ้ามีตัวแปรอื่นเข้ามาดีร้ายหรืออะไรมาสัมพันธ์ร้ายหรือสัมพันธ์ดีความหมายก็จะเปลี่ยนไปแต่เปลี่ยนไปต้องเปลี่ยนไปในเงื่อนไขของภพเรือนนี้นะ ไม่ใช่เปลี่ยนไปยังไงที่ฉันอยากให้เปลี่ยนนะไม่ใช่นะ เปลี่ยนไปลักษณะที่ว่าต้องมีกติกามีกฎเกณฑ์นะ อย่าเปลี่ยนมั่วตามใจฉันไม่ได้ <laughs> ไม่ได้ นะฮะประมาณนี้นะธนูเอาเป็นว่าดูแล้วตั้งแต่ปลายตุลาถึงพฤศจิกายนนี้ ดีจัง <laughs> ประมาณนี้ดีจังอีกนิดนึงลืมใครอยู่ใครเรียกว่าดูคลิปไม่จบสมน้ำหน้า มีนิดนึงเนื่องจากราหูอยู่ตรงเนี้ย ราหูอยู่ตรงเนี้ย นะฮะ วันที่25เดือน ตุลาคมนะฮะเดือนตุลาคมจะเกิดปรากฏการณ์ธรรมชาติก็คือจะเกิดสุริยุปราคานะฮะ อันนี้โลก อันนี้อาทิตย์ อาทิตย์ส่องแสงให้โลก โลกก็สว่างตามปกติแต่วันที่25จันทร์เขามาอยู่ตรงนี้นี่ ทำให้อะไรฮะแสงอาทิตย์ไปโดนจันทร์แทนเงาจันทร์บังโลกเรายืนอยู่บนโลกก็เลยมองเห็นดวงจันทร์บังดวงอาทิตย์ อาทิตย์ก็ดับในเรื่องจริงในชีวิตจริงอาทิตย์ก็ดับจริงแหละในทางโหราศาสตร์ก็ถือว่าอาทิตย์ดับอาทิตย์สิ้นแสงนะฮะพออาทิตย์สิ้นแสงเกิดอะไรขึ้นอาทิตย์มาจากอะไรราศีสิงห์ราศีสิงห์คืออะไรสุภะสุภะดับเป็นยังไงช่วงนี้ ไอ้เรื่องลาภผลที่ทายว่าแน่ๆ ในช่วง25ตุลาคม ลบไป7บวกไป7อาจเกิดเสียลาภเสียผลได้นะครับ อาจเกิดเสียลาภเสียผลได้นะครับนะฮะประมาณนี้และทีนี้ พุธเนี่ยนะฮะดาวพุธเนี่ย ราหูอยู่นี่พุธผ่านหน้าราหูคู่ศัตรูกันเนาะนะฮะพุธเป็นอะไรเอ่ยกัมมะ กัมมะผ่านราหู ให้ระวัง มีวาทะ ในเรื่องของการทำงานนะฮะอาจมีการถกเถียงกันจากการทำงานได้ ประมาณนี้นะฮะประมาณนี้นะครับผมนะฮะส่วนดาวศุกร์ ศุกร์กับราหู จริงๆแล้วศุกร์ดีราหูดี ไม่ค่อยมีอะไรหรอก ยกเว้นศุกร์เสียราหูเสียเนี่ย อันนี้ระวังจะโดนหลอก นะฮะระวังจะโดนหลอกอะไรประมาณนี้นะฮะอะไรประมาณนี้เนี่ยเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆของเดือน ตุลาถึงพฤศจิกานะครับถ้าชอบคลิปนี้ยังไงช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปดีๆต่อไปนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ